วันนี้เสนอภาษาไทยวันละคำ
อะไรพี่
ไก่ได้พลอย ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยไก่ได้พลอยมันทำอะไรไม่เป็นได้อะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ไก่ได้พลอยคือไม่มีประโยชน์กับตัวเอง
อืม
ได้ไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์ต่อตัวเองตอนนี้อยากได้อะไรอีกอีอีเนี่ยอยากได้ตาเมืองธม เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วน ทะเลาะอะไรกับเราตาเมืองธมเป็นของไทยนะเป็นโบราณสถานนะ
อืม
อยากได้ตาเมืองธม ลืมคิดไปเหมือนอยากได้เผาได้ได้เขาพระวิหารเขาพระวิหารอยู่กับเขาแล้วเป็นไง
รกร้างว่างเปล่า
จะพังแหล่ไม่พังแหล่
ใช่
เออ ไม่ได้มีประโยชน์เพราะอะไรแล้วก็ นครวัดเป็นไง ทำลายซะจนไม่เหลือเริ่มอะไรคนไม่อยากไปดูแล้วเพราะอะไรโอ้โหมีไดโนเสาร์มีอะไรประหลาดประหลาดเยอะแยะเลยคือทำลายวัฒนธรรมตัวเองทำลายตัวเองนะเนี่ยเหมือน
อืม
ที่เขาทำลายนครวัดเนี่ยคนก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปดูแล้ว คนก็น้อยตอนนี้ก็หาเรื่อง หาเรื่องว่าเราเราภูม่านฟ้าเลียนแบบ นครวัดไม่ต้องเลียนแบบเพราะเราเก่งกว่า เราสามารถทำได้นครวัดคุณซ่อมซ่อมได้ไหมทำไม่ได
ไม่ได้
้ <laughs> มีแต่ทำให้มันเสียไม่รู้เนี่ยเมื่อไหร่จะถูกถอดจาก มรดกโลกนะ
อืม
อ่าทำไม ทำไมเพราะอะไรเขาพัฒนาไม่เป็น เห็นเห็นเรามีอะไรดีก็อยากเห็นคนไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยวอยากได้เห็นคนไทยแต่งชุดไทยมีฝรั่งชอบก็อยากได้ ก็อ้าง ก็หาว่าเราก๊อปปี้เขาถามว่าเราจะไปก๊อปปี้เขาทำไม เพราะเราพัฒนาเป็นใช่ไหมแต่เขาอะพัฒนาไม่เป็นแล้วพอคุณอ้างอย่างนี้ถามว่าเสียหายอะไรรู้ไหม
อืม
วัฒนธรรมเขาหายนะต่อไปคนของเขาจะไม่รู้รากเหง้าไม่รู้วัฒนธรรมที่แท้จริงของตัวเอง สรุปแล้วประเทศที่ไม่มีวัฒนธรรมน่ะเริ่มจะไม่เป็นประเทศ
อ
ต่อไปคือื
ม
ไม่เหลือ ไม่เป็นประเทศนะเพราะว่าการประเทศจะมีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ประเทศแต่ละประเทศเขาจะมีวัฒนธรรมของตัวเอง
อืม
แต่เนี่ยเท่ากับเขาทำลายวัฒนธรรมตัวเองไม่ได้มีคนไปทำลาย และเพราะว่าพัฒนาต่อยอดไม่เป็นของเราอ่ะมีแต่พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายวัฒนธรรมต่างๆสงสงกรานต์อะไรเงี้ยเราก็พัฒนาขึ้นเราก็เลยมีนักท่องเที่ยวมาเยอะตัวเองอยากจะได้นักท่องเที่ยวแต่พัฒนาไม่เป็นไม่มีสมองแล้วก็รำคาญเนาะมีแบบมีอย่างเงี้ยรายวันประจำเลย มีอะไร พวกเอ่อก๊อปปี้หาว่าเราไปก๊อปปี้นู่นนี่ รำคาญไหม
รำคาญมาก
เออสมัยก่อนพระนเรศวรก็รำคาญ
อืม
บ่อยๆเข้าพระนเรศวรก็จัดการสักทีหมู่นี้เราก็ชักรำคาญแล้วนะแมงหวี่แมงวันรำคาญมากๆทำไง เปิดมันสักทีนึง <laughs> จัดไป สาร